สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับนาทีข่าว NOW ยี่สิบหก ครับนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อรอรับตัวนางสาวเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบเก้า ปีและนางสาวบีอายุ สามสิบเอ็ด ปีที่กลับมาจากประเทศบาเรนหลังถูกหลอกไปขายบริการและรับตัวนางสาวแจนอายุ ยี่สิบหก ปีที่กลับมาด้วยสายการบินเซจูแอร์ไลน์หลังถูกหลอกไปค้าประเวณีที่ประเทศเกาหลีใต้เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ทางทางการอินเดียเปิดเผยว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุชายใส่เครื่องแบบทหารก่อเหตุกราดยิงและปาระเบิดเข้าใส่ตลาดที่มีผู้คนอย่างหนาแน่นในรัฐอัสสัมทางตอนออกเฉียงเหนือของประเทศช่วงเย็นวันนี้อยู่ที่ สิบสาม รายบาดเจ็บอีก สิบห้า คนถือเป็นเหตุการณ์โจมตีนองเลือดที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในรัฐนี้ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีบุคคลหรือกลุ่มคนใดออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใดครับติดตามข่าวสารบันเทิงและวาไรตี้ได้ทางช่อง NOW ยี่สิบหก ครับ